It's all I ever know. It's what I really know.
Fast cars and silly hoes, airplanes and terminals is all I ever know.
It's all I ever know.
Is all I really know.
It's what I really know.
Champagne and all this cash, make it rain up on that ass is all I ever know.
It's all I ever know.
Is all I really know. When I was young, I was dumb, didn't know which way to go. Always knew I had the path, so I knew I had to go to that good life.
To that what?
Now we in that good life.
Alright.
Every day, different city, every city, different day.
Now I'm knowing that I made it.
Cause I'm steady getting paid off that good life.
Off that what?
Now we in that good life, yeah.
สาเหตุของการยืมคำภาษาต่างประเทศ หนึ่ง ความสัมพันธ์กันทางเชื้อชาติและถิ่นที่อยู่อาศัย ประเทศไทยมีอาณาเขตติดต่อหรือใกล้เคียงกันกับมิตรประเทศต่างๆ หลายประเทศ ได้แก่ พม่า ลาว มาเลเซีย เขมร มอญ ญวน จึงทำให้คนไทยที่อยู่อาศัยบริเวณชายแดนมีความเกี่ยวพันกับชนชาติต่างๆ โดยปริยาย มีการเดินทางข้ามแดนไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน มีการแต่งงานกันเป็นญาติกัน จึงเป็นสาเหตุสำคัญให้ภาษาของประเทศเหล่านั้นเข้ามาปะปนอยู่ในภาษาไทย สอง ความสัมพันธ์กันทางประวัติศาสตร์ ชนชาติไทยเป็นชนชาติที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีการอพยพโยกย้ายของคนไทยเข้ามาอยู่ในถิ่น ซึ่งชนชาติอื่นเคยอาศัยอยู่ก่อน หรือมีการทำศึกสงครามกับชนชาติอื่น มีการกวาดต้อนชนชาติอื่นเข้ามาเป็นเชลยศึก หรือชนชาติอื่นอพยพเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยด้วยเหตุผลต่างๆ และอาจกลายเป็นคนไทยในที่สุด ผลที่ตามมาก็คือคนเหล่านั้นได้นำถ้อยคำภาษาเดิมของตนเองมาใช้ปะปนกับภาษาไทย สาม ความสัมพันธ์ทางด้านการค้า จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชนชาติไทยมีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับชนชาติต่างๆ มาเป็นเวลาอันยาวนาน เช่น จีน โปรตุเกส ฝรั่งเศส อังกฤษ ฮอลันดา ตลอดจนถึงญี่ปุ่น ยิ่งปัจจุบันการค้าขายระหว่างประเทศมีความสำคัญมากขึ้น มีการใช้ภาษาต่างประเทศในวงการธุรกิจการค้ามากขึ้น คำภาษาต่างประเทศมีโอกาสเข้ามาปะปนอยู่ในภาษาไทยได้ตลอดเวลา สี่ ความสัมพันธ์ทางด้านศาสนา คนไทยมีเสรีภาพในการยอมรับนับถือศาสนามาเป็นเวลาช้านาน เมื่อยอมรับนับถือศาสนาใดก็ย่อมได้รับถ้อยคำภาษาที่ใช้ในคำสอน หรือเรียกชื่อต่างๆในศาสนาของศาสนานั้นๆ มาปะปนอยู่ในภาษาไทยด้วย เช่น ศาสนาพราหมณ์ใช้ภาษาสันสกฤต ศาสนาพุทธใช้ภาษาบาลี ศาสนาอิสลามใช้ภาษาอาหรับ และศาสนาคริสต์ใช้ภาษาอังกฤษ ดังนั้นภาษาต่างๆที่ใช้ในทางศาสนาก็เข้ามาปะปนในภาษาไทยด้วย ห้า ความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยี ความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยีของประเทศที่เจริญแล้ว ทำให้เกิดเครื่องมือเครื่องใช้อำนวยความสะดวกแก่บุคคลในสังคมต่างๆ คนไทยก็ได้รับอิทธิพลจากความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยีของประเทศเหล่านี้มาด้วยเช่นกัน มีการสั่งซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมาก ชื่อของเครื่องมือเครื่องใช้และถ้อยคำที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือเครื่องใช้เหล่านั้น ได้เข้ามาปะปนอยู่ในภาษาไทยมากขึ้น เช่น คอมพิวเตอร์ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ เอนเตอร์ แผ่นดิสก์ ไอคอน เมาส์ เป็นต้น หก การศึกษา การศึกษาของไทยมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แต่ความรู้ในสาขาวิชาการต่างๆ ส่วนใหญ่รับมาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ทั้งวิทยาลัย มหาวิทยาลัย และสถาบันต่างๆ มีการใช้ตำราภาษาต่างประเทศ ประกอบการเรียนและการศึกษาค้นคว้านอกจากนี้ คนไทยยังนิยมเดินทางไปศึกษาวิชาต่างๆ ในต่างประเทศ เมื่อกลับมาประเทศก็ได้รับคำบางคำของภาษาต่างประเทศเหล่านั้นมาใช้ปะปนกับภาษาไทยด้วย
การยืมภาษา การยืมเป็นลักษณะของทุกภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดที่ไม่มีภาษาอื่นเข้ามาปะปน เมื่อแต่ละชาติต้องมีการติดต่อสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตกาล จนถึงการนำคำหรือลักษณะทางภาษาของอีกภาษาเข้ามาใช้ในภาษาของตน ประเภทของคำยืม หนึ่ง ยืมเนื่องจากวัฒนธรรม กลุ่มที่มีลักษณะทางวัฒนธรรมด้อยกว่าจะรับเอาวัฒนธรรมจากกลุ่มที่มีความเจริญมากกว่า สอง ยืมเนื่องจากความใกล้ชิด การที่คนสองกลุ่มใช้ภาษาต่างกันร่วมสังคมเดียวกัน หรือมีอาณาเขตใกล้ชิดติดกัน มีความสัมพันธ์กันในชีวิตประจำวัน ทำให้เกิดการยืมภาษาซึ่งกันและกันได้ สาม ยืมจากคนต่างกลุ่ม การยืมภาษาเดียวกันแต่เป็นภาษาของผู้ที่ใช้อยู่ในสภาพที่ต่างกัน ตัวอย่างคำยืมจากภาษาต่างประเทศ หนึ่ง ภาษาอังกฤษ ได้แก่ ช็อกโกแลต กีตาร์ กอล์ฟ ไกด์ เค้ก ฟุตบอล โน้ตบุ๊ก ไมโครเวฟ เป็นต้น สอง ภาษาจีน ได้แก่ ก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยว เก้าอี้ โจ๊ก ซาลาเปา เต้าฮวย ปอเปี๊ยะ เต้าหู้ เข่ง เป็นต้น สาม ภาษาฝรั่งเศส ได้แก่ บุฟเฟ่ต์ ครัวซอง บัลเล่ต์ แชมเปญ เป็นต้น สี่ ภาษาเขมร ได้แก่ กำแพง กระท่อม กระบือ กระบอง บายศรี ขนุน เป็นต้น ห้า ภาษาญี่ปุ่น ได้แก่ ซูชิ ซามูไร ซูโม่ ยูโด สุกี้ วาซาบิ โมจิ เทมปุระ เป็นต้น อิทธิพลของภาษาต่างประเทศ การที่มีภาษาต่างประเทศต่างๆ ทั้งภาษาตะวันออกและภาษาตะวันตก ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารหลายประการ เมื่อกล่าวถึงอิทธิพลของการยืมคำจากภาษาต่างประเทศเข้ามาปะปนในภาษาไทย มีอิทธิพลทำให้ลักษณะของภาษาไทยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ดังนี้ หนึ่ง มีคำพยางค์มากขึ้น ภาษาไทยเป็นคำภาษาโดด เป็นคำภาษาเดียวซะส่วนมาก เช่น ป่า เมือง น้ำ เป็นต้น เมื่อมีการยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้ จึงทำให้ภาษาไทยเปลี่ยนแปลง ดังนี้ หนึ่ง มีคำสองพยางค์ เช่น ถนน ราชา บิดา มารดา เป็นต้น สอง มีคำสามพยางค์ เช่น โทรศัพท์ จักรยาน เป็นต้น สาม มีคำมากกว่าสามพยางค์ เช่น มหาวิทยาลัย เป็นต้น สอง มีคำควบกล้ำใช้มากขึ้น ภาษาไทยคำพยางค์เดียวส่วนใหญ่จะไม่มีพยัญชนะควบกล้ำ เมื่อยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้ ทำให้มีคำควบกล้ำจำนวนมาก เช่น ปลูก โปรด ทฤษฎี ศาสตรา ปรารถนา เป็นต้น สาม มีคำไวยพจน์ใช้มากขึ้น ทำให้มีคำศัพท์มีความหมายเหมือนกันเพิ่มขึ้น ซึ่งสะดวกและสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมหรือความต้องการ สี่ ภาษาไทยมีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ซึ่งแต่เดิมภาษาไทยมีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งคือ มีการสะกดคำตามมาตราแม่สะกด เมื่อได้รับอิทธิพลจากภาษาต่างประเทศ คำส่วนใหญ่สะกดไม่ตรงมาตราเดิม เช่น เทนนิส กอล์ฟ ฟุตบอล เป็นต้น ห้า ทำให้โครงสร้างของภาษาไทยเปลี่ยนไป จากข้อสังเกตดังนี้ หนึ่ง ไม่ใช้ลักษณนาม ซึ่งตามปกติแล้ว ลักษณนามจะเกิดหลังจำนวนนับ แต่เนื่องจากภาษาต่างประเทศที่ไทยยืมมาไม่มีลักษณนาม จึงทำให้ภาษาไทยใช้ลักษณนามผิดไปด้วย สอง ใช้คำและสำนวนจากภาษาต่างประเทศ ส่วนมากจะเป็นคำและสำนวนจากภาษาอังกฤษ สาม ใช้คำภาษาต่างประเทศปนกับภาษาไทย ทั้งๆที่บางคำมีใช้ในภาษาไทย บางคนมีรสนิยมพูดภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษปนกับภาษาไทย